ผมพลทหารชนาทิปจาเหมนะครับวันนี้เป็นตัวแทนหน่วยฝึกฐานใหม่ที่4นะครับมาบรรยายเรื่องความรู้สึกนะครับตั้งแต่ที่ได้เข้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่1พฤษภาพศ .2562 นะครับความรู้สึกแรกๆเลยนะครับผมเป็นคนจังหวัดนครพน,นมมาไกลมากถามว่าความรู้สึกตอนนั้นห่างจากบ้านมาที่1เลยครับคิดถึงบ้าน แต่ถามว่าคิดถึงบ้านเนี่ยทำไมต้องมาคิดถึงตอนเป็นทหารด้วยตอนที่ยังไม่เป็นทหารไม่เคยเข้าขบ้านครับถามว่าตอนที่ยังไม่เป็นทหารเนี่ยคำว่าแม่เนี่ยไม่เคยพูดออกจากปากครับแต่ตอนมาเป็นทหารคิดถึงแม่ทุกวันเลยครับนะครับถามว่าแรกๆนะครับก็มีบ้าง ท้อเหนื่อยเพราะอะไรครับเพราะทั้งชีวิตไม่เคยเจอครับถามว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนครับเสียงนกหวีดเป่าทีนี้ไม่หมอบก็ลุกครับถามว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับฟันไม่ทันได้แปลงเลยวิ่งก่อนนะครับนะถามว่าในช่วงในห้วงของการฝึกนะครับกระผมเนี่ยคิดอยู่ในใจตลอดเลยว่าทําไมมันยากจังเลยทําไมมันยากยากนะครับ เนะี่ถามว่าฝึกไปนานๆน,น,นะครับม่อยากจะบอกเลยว่าถามว่าถ้าใจเอาจริงๆมันก็ง่ายถ้าจะพูดแบบพื้นๆเลยไม่ง่ายไม่ยากสรุปง่าครับนะแีนะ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 ่ถามว่าการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับจากที่ผมมาเป็นทหารสมัยก่อนผมก็เป็นเด็กแว้นคนหนึ่งนะครับไม่เคยเข้าบ้านเมาเต๋ครับถามว่าช่วงหนึ่งก็ได้เคยไปทํางานนะครับ ถามว่าการทํางานมันไม่มีระบบระเบียบครับถามว่าการทํางานของผมเนี่ยสุกเมาเสาถอนอาทิตย์นอนจันลาครับ <laughs> แต่ถามว่ามาอยู่นี่นะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีระเบียบวินัยนะครับสิ่งที่หนึ่งเลยนะครับการที่เปลี่ยนแปลงของร่างกายของผมเนี่ยมาแรกๆเลยลาบาเดี่ยวตัวนี้ครับผมดึงไม่ขึ้นซากทีครับแต่พอแต่พออยู่ไปสักพักนะครับ จากที่ดึงข้อไม่ได้เลยนะครับจากที่เทสร่างกายอะไรเลยไม่ได้สักทีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวสมัครต่อน,นักเรียนอีกสิบเลยนะแล้วถามว่าจริงๆิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ได้ที่ได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแรงตัวเองนะครับแต่มันเกิดจากแรงผลักดันมองเห็นเพื่อนข้างๆเขาทําได้ผมก็ต้องมีใจเพืสู้แล้วเออเขายังทําได้กูต้องทําได้ นะครับถามว่าถ้าไม่มีเพื่อนเลยนะครับตัวกับผมเองไม่สามารถทําได้แน่นอนนะครับเพราะมันไม่มีแรงผลักดันหรือว่าผู้ต่อสู้นะครับและสิ่งที่ผมได้จากการเป็นทหารเลยนะครับสิ่งที่หนึ่งเลยนะครับการเป็นระเบียบว,วินยัย2ความสมัมมคคีในหมู่คณะนะครับและวิชาทหารต่างๆนะครับและการที่เป็นทหารเนี่ยได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆครับผมยอมรับเลยว่าได้อะไรมากกว่าที่คิดจริงๆ ถ้าท่านไม่เคยเจออะไรท่านก็จะได้เจอถ้าท่านไม่เคยกินอะไรท่านก็จะได้กินครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างที่เช่นผมยกตัวอ,อย่างครับออแกงแกงเขียวหวานถั่วเขียวครับ <laughs> นะฮะ ผมก็งงจริงๆว่ามันมันเป็นการประหยัดเวลาหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับแต่พอแก้เชี่หวาดนี่ยังไม่พิสดารจะเท่าไหร่ครับเป็นการประหยัดเวลายิ่งกว่านั้นคือไข่กรอบครับไข่กรอบนี่ผมไม่เคยกินจริงๆทั้งชีวิตเนี่ยแต่ผมก็นึกอยู่ว่าไข่กรอบเนี่เรากินทั้งเปลือกมันจะเป็นอะไรไหมวะ เดีถามว่าไข่มันอยู่ในท้องไก่ไก่ยังไม่เป็นอะไรอยู่ในท้องเราก็คงไม่เป็นอะไรเช่นเดียวกันครับฮะล้างลำไส้ไงดอกสรุปสรุปแล้วคือเขาสอนให้เอาตัวรอดในทุกสถานการณ์นะครับและนะครับผมเองนะครับ มีประสบการณ์ลหลายๆอย่างที่ได้มาจากการเป็นทหารนะครับประสบการณ์เหล่านี้จะเกิดกับผมไม่ได้และจะเกิดกับเราทหารใหม่ในหลายคนไม่ได้ถ้าขาดผู้ฝึกที่ดีนะครับขอเสียงรบมือให้ร้อยตีพี่ชัยยุทธปัญญาเดชาโชติอีกครั้งหนึ่งครับฮะและขอขอบคุณนะครับคณะครูทุกท่านนะครับที่คอยอบรมบมสอนนะครับคอยทุ่มเททั้งแรง